รายงานนวัตกรรมการศึกษา ด้านการจัดการเรียนรู้ตามโครงการ Innovation for Thai Education IFTE นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา ชื่อนวัตกรรม การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ รายวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องอาหารและสารอาหารสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ 5E ร่วมกับภักดีโมเดล
ชื่อผู้สร้างนวัตกรรม สิบเอกณัฐพงษ์ ศรีภักดี ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านวังยาววิทยายน
ความเป็นมาและความสำคัญ การจัดการศึกษาในประเทศไทยกำลังประสบปัญหาสำคัญอย่างมาก จากการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนจากหน่วยงานต่างๆ และผลการประเมินดังรายงานประจำปีของ World Economic Forum พบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนไทยส่วนใหญ่ โดยเฉพาะวิชาวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ ยังไม่ดีเท่าที่ควร
แนวทางการแก้ปัญหา จากสภาพปัญหาการเรียนในปัจจุบัน การพัฒนาการจัดกระบวนการเรียนรู้จึงเป็นสิ่งสำคัญ เพราะการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่ดี ย่อมทำให้นักเรียนประสบผลสำเร็จตามเป้าประสงค์ของหลักสูตร ที่มุ่งเน้นให้นักเรียนได้เป็นผู้ค้นพบความรู้ด้วยตนเองมากที่สุด ด้วยเหตุผลดังกล่าว ผู้วิจัยได้เลือกนวัตกรรมหลาย ๆ อย่าง และนวัตกรรมที่ผู้วิจัยคิดว่าน่าจะแก้ปัญหาได้เป็นอย่างดีวิธีหนึ่งคือ การนำกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก และการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ 5 ขั้นตอน ร่วมกับภักดีโมเดล อีกทั้งกิจกรรมเชิงรุก จะทำให้นักเรียนเกิดความกระตือรือร้นในการทำกิจกรรมต่างๆ มากขึ้น และเกิดการสร้างความรู้ด้วยตนเอง ผ่านขั้นตอนการสำรวจค้นหาทำให้เกิดจิตวิทยาศาสตร์
ประโยชน์และความสำคัญ ครูได้วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก และได้รูปแบบการสอนที่เหมาะสม ประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ด้านความรู้ความเข้าใจ นักเรียนมีความรู้ เกิดทักษะ มีเจตคติ มีทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีสมรรถนะที่สำคัญ นักเรียนมีความรู้เรื่องอาหารและสารอาหาร สามารถนำความรู้ไปพัฒนาต่อยอดเรื่องระบบย่อยอาหารได้ดียิ่งขึ้น
กระบวนการพัฒนานวัตกรรม วัตถุประสงค์ 1. เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ 2. เพื่อพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้การจัดการเรียนรู้เชิงรุก และการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ 5 ขั้นตอน ด้วยภักดีโมเดล 3. เพื่อศึกษาผลของการจัดเตรียมการเรียนรู้ เป้าหมายเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ
หลักการทฤษฎีแนวคิดในการพัฒนาประกอบด้วย หลักแนวคิดเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้เชิงรุก และการเรียนแบบสืบเสาะหาความรู้ 5 ขั้นตอนแบบและแนวทางการพัฒนา
การออกแบบ
กรอบแนวคิดนวัตกรรมภักดีโมเดล คือรูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่ข้าพเจ้าได้พัฒนาขึ้นมา โดยยึดหลักการจัดการเรียนรู้เชิงรุก และรูปแบบการสืบเสาะหาความรู้ 5 ขั้นตอน ซึ่งเป็นรูปแบบที่พัฒนามาจากทฤษฎีคอนสตรัคติวิสต์ที่เชื่อว่าการเรียนรู้นั้นเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นภายในของผู้เรียน โดยที่ผู้เรียนเป็นผู้สร้างความรู้ด้วยตนเอง ซึ่งข้าพเจ้าได้พัฒนาต่อยอดเพิ่มเติมแต่ละขั้นตอนให้มีความเหมาะสม กับบริบทการจัดการเรียนรู้ และมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น โดยมีรูปแบบการสอนแบบผสมผสาน 5 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 การสร้างความสนใจ ร่วมกับแผนคือการวางแผน เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในการเขียนแผนการสอน และ A Action คือการกระทำที่ตื่นเต้น เป็นขั้นตอนแรกของการใช้แผนการสอน ขั้นตอนที่ 2 การสำรวจและค้นหาร่วมกับ K Knowledge Acquisition คือการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ขั้นตอนที่ 3 การอธิบายและลงข้อสรุปร่วมกับ D Development คือการพัฒนาด้วยวิธีการที่หลากหลาย ขั้นตอนที่ 4 การขยายความรู้ร่วมกับ E Effective และ Determination คือการมอบหมายงานให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล และขั้นตอนที่ 5 การประเมินผล E Evaluation คือการประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลาย และได้ออกมาเป็นภักดีโมเดล นักเรียนเกิด ความรู้ ทักษะ เจตคติ สมรรถนะที่สำคัญของผู้เรียน ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ซึ่งวัดได้จากบันทึกหลังสอน ใบกิจกรรม แบบทดสอบหลังเรียน และแบบประเมินพฤติกรรม
หมูกระทะมันก็ใส่ผักมัน นับถอยหลังช่วยกันหน่อยครับนับถอยหลังช่วยกันหน่อยค่ะ คือกลุ่มตามนี้เลยนะครับกลุ่มละ2 นาที
การวัดและประเมินผล ความพึงพอใจต่อการใช้นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ การมีส่วนร่วมในการพัฒนานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และคณะ supervisor team ผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานตามนวัตกรรม 1. ผลที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษาและผู้บริหาร 2. ผลที่เกิดขึ้นกับครูผู้สอน 3. ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน แบ่งออกเป็นด้านความรู้ความเข้าใจ ด้านเกิดทักษะ ด้านการมีเจตคติสมรรถนะที่สำคัญ มีทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผลที่เกิดกับนักเรียนในปีการศึกษาที่ผ่านมา โดยยึดรูปแบบภักดีโมเดล ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา 2565 คะแนนเฉลี่ยระดับโรงเรียน 43.17 สูงกว่าระดับประเทศ 3.83 ค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นจากปีการศึกษา 2564 เท่ากับ 2.61 เด็กหญิงอัจฉริยาแพงคำสอน นักเรียนชั้นป.6 มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา 2565 ได้คะแนน 70 คะแนนเต็ม 100 คะแนน อยู่ในระดับคุณภาพดีในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ขอบคุณและ